ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-25 อาร์เซนอลพบลิเวอร์พูลเปิดหัวมาผมขอนอกเกมก่อนเลยคุณผู้ชม เพราะเคสนี้ผมลงทุนฟังอาร์เตต้าพูดสัมภาษณ์ด้วยหูตัวเองเลย เป็นภาษาอังกฤษที่ผมแปลออกมาได้ว่าบูกาโยซาก้าวิ่งในสนามหญ้าได้แล้วแต่เร็วเกินไปที่จะลงในแมตช์นี้ทิมเบอร์ยังมีปัญหาความฟิต คาราฟิโอลี่ก็บาดเจ็บ และจากสถานการณ์ล่าสุดที่เขาเคยเจ็บในลักษณะนี้เขาต้องใช้เวลาอีก 2-3 วันกว่าจะเล่นได้ ทุกอย่างไม่มีอะไรการันตีว่า 3 คนนี้จะได้ลงในแมตช์นี้ นี่คืออาร์เตต้าพูด ซึ่งผมอาจจะแปลผิดด้วยความรอบคอบของผม ผมก็เลยไปเช็คกับสื่อหลักที่ได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องอย่างช่องทรูเขาก็พรีวิวในลักษณะเดียวกันกับที่ผมพูดนี่แหละครับ คือ 3 คนนี้ลงไม่ได้ บอกแม้กระทั่งว่าซาก้าไม่ได้ซ้อมด้วยซ้ำคิดดู แต่เมื่อถึงเวลาลงสนามไอสัตว์พ่อมึงตายไอเหี้ย แม่งยืนดำทะมึนทึงเลยอะเด่นหลาเลยมึงซาก้าตัวรุกฝั่งขวาทิมเบอร์ลงแบ็กซ้ายไอเหี้ยต้าแม่งหลอกกูปกติต้าตอนสมัยเป็นนักเตะเล่นกลางผมไม่เคยเห็นแกสับขาสักครั้งแต่พอเป็นโค้ชไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูไอ้เหี้ยสับขาหลอกแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมซาก้าลงไปกระชากล็อกปุ๊บร็อบโบกูดูโง่เลยล้มไงท้องไงไส้หมดสภาพแล้วยิงอย่างหยามแสกหน้าได้แต้มไอ้เหี้ยยิงเสร็จดีใจแบบโอ้ยชิวๆผมชิวๆผมไม่เจ็บ ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วไปดูฝั่งทิมเบอร์อ้าวคุณเห็นซาร่าลากผ่านได้สักครั้งไหมที่แกเจ็บเนี่ยผมว่าไม่ได้เจ็บอะไรหนักหรอกที่โดนเปลี่ยนตัวออกอะเพราะว่าเป็นตะคริวแค่นั้นเองแม่งนี่ก็ fake คนที่ผมชอบสุดของอาร์เซนอลคือปาเตเพราะวันนี้ต้องเล่นในตำแหน่งเฉพาะกิจคือแบ็คขวาและแกประกบหลุยดีอาร์สนี่คืออยู่หมัดเลยมีแค่ช็อตเดียวที่ดีอาร์สแต่ลอดขาแล้วก็ไต่เลาะเส้นหลังได้นิดเดียวแค่นั้นเลยนอกนั้นคือเก็บได้หมดบอลของลิเวอร์พูลในครึ่งแรกเอียงฝั่งซ้ายมาทางดีอาร์สเยอะและการที่เขาโดนสกัดได้หมดเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากจรวดของฮิสบอลเลาะที่โดนไอออนโดมของอิสราเอลสกัดดีๆนี่เองคือด้านหมดทำเหี้ยอะไรไม่ได้ส่วนผลการแข่งที่ออกมาเสมอกัน 2-2 ผมว่าก็โอเคแล้วเพราะถ้าสมมุติเราไม่ดูแมตช์นี้ละดูแค่สถิติเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันสามารถกลายเป็นกระดาษ2แผ่นที่ประกบกันได้เป๊ะเลยสถิติมันแทบจะเท่ากันทุกอย่างเลยอ่ะเพราะฉะนั้นออกเสมอก็โอเคผมแค่ไม่ชอบอาร์เตต้า ผมอคติ ผมไม่ชอบในความไม่ตรงไปตรงมา ไอ้ dark art ไอ้ศาสตร์มืด และแกเป็นอะไรยืนอยู่ข้างสนามต้องกวักมือเรียกเสียงเชียร์เป็นเชียร์ลีดเดอร์ตลอด มึงคิดว่ามึงเป็นคล็อปเหรอ แล้วเป็นอะไรต้อง acting ต้องออกลีลาชึกชักชึกชัก มึงคิดว่ามึงเป็นเป๊ปเหรอ แม่งโคตรน่ารำคาญทำไมมึงไม่มีสมาธิกับแมตช์และตั้งใจคุมดีๆ ผมสรรเสริญนักเตะอาร์เซนอลทุกคนนะ แต่ผมไม่ชอบไอ้นี่ โอเค ท้ายฤดูกาลคุณอาจจะถึงแชมป์แต่สุดท้ายแล้วคุณก็แพ้เขาแต้มหนึ่งวันยังค่ำของก๊อปก็คือของก๊อปของเก๊ก็คือของเก๊บัลลังก์แชมป์เขาไม่อนุญาตให้ตลกก๊อปปี้โชว์ขึ้นไปยืนบนนั้นหรอกไอ้ต้าเอ้ย ตอนนี้ผมถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมฮาลันแห่งแมนซิตี้ถึงไปด่าแกไว้แบบนั้น Stay humble Stay humble เจียมตัวไว้ต้ามึงอะเจียมตัวไว้หน่อยไอ้สัตว์